โอเคนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aekkawee ปอนะ ชื่อช่องใหม่ของผมเองนะครับ ก็มันก็ไม่ชื่อช่องใหม่แล้วครับมันก็คือชื่อช่องเก่าที่ผมเคยตั้งไปไว้ แม่งโคตรจะนานนะ ขออภัยนะครับที่เพิ่งกลับมานะครับ ไม่ค่อยมีเวลาของแท้และของจริงอีกอย่างคือกูขี้เกียจครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผม แต่วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Minecraft แต่เราไม่ได้มาเล่นนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกม Minecraft นะครับเวอร์ชั่นไม่รู้ล่าสุดป่ะครับ ติดตามข่าวสารช้านะ ผมเพิ่งเจอก็เลย แม่งโหลดมาเลยก็เลยเอามาแจกเพื่อนๆกันนะฮะสำหรับนี้เวอร์ชั่นอยู่ที่ อะไรวะ 1.15.0.51 นะครับ เป็นเซิร์ฟ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟใหม่เปล่าวะ หรือเซิร์ฟเก่าแล้ววะ เออช่างเถอะ มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันดีกว่า ขออภัยนะที่ห่างหายไปนานนะ แต่บอกเลยว่า มีไฟเมื่อไหร่นี่กลับมาลุกเหมือนเดิมนะ ทุยเล่นมุกอะไรวะเนี่ย โอเค เราก็จะมาดูภายใน map นะ ว่าเอ้ยเราจะมาดูของกันก่อนอันดับแรก เพราะไม่ได้เล่นมานาน มันมีอะไรบ้าง ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าอันนี้มันมีนานอย่างวะ เออ ไอที่ยิงอะ เยเคอ้อมีอะไรอีกอะ อันนี้หมวกธรรมดาปะ เออ แต่ก็สวยดี สวยดี สวยดี แล้วก็ เยสแคมป์ไฟนี่ อันนี้น่าจะมีนานแล้วหรือเปล่าครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ขอโทษไม่ได้เล่นนาน เออ ไม่รู้ คือได้เซิร์ฟใหม่มาก็เอามาแจกกันเลยฮะสำหรับใครอยากดูผมรีวิว ดูรีวิวในแบบเอาชีวิตรอด Survival นะ กระทืบไลค์ให้ถึง กูขอ5ไลค์พอ แค่นั้นแหละ พอละ5ไลค์พอ เดี๋ยวทำคลิปต่อไปให้ดูเลย แค่นั้นแหละ ผม ยอด sub ไม่ค่อยจะมีครับ ผมไม่ขยันเองครับผมขอโทษแล้วกันนะ อะไรเนี่ย อย่างวะ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งนะฮะ ผมจะมาขอพูดเอ่ยแล้วกันนะ ทุกคนก็รู้อยู่ดีนะครับว่าท่านผู้นำเราชอบพูดกับไอ้แท่นี้มากๆเลยนะ ถุยใช่ป่าวะ เออช่างแม่งเหอะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่มาแจกลิงก์เฉยๆนะ ใครอยากเห็นผมเล่นหรือรีวิว ก็คลิปหน้ากระทืบไลค์มาถึง 5 ไลค์พอ โอเค แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ